นอนเพิ่นว่าเว้าขออนุญาตนำพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเนาะ มัน อ่า อาจสิบ่สุภาพหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวบุปผาน่ะเจ็บ เจ็บหน้าเอิกนี่นะพี่น้องเอ้ย มันเจ็บเนาะ มันแบบเวลาเรานอนแล้วเสื้อมันน่าจะแบบมันรัดนะพี่น้อง เวลาเราติงไปติงมาแล้วมันรู้สึกเจ็บเนาะ เพราะว่า อ่า โรคเจ็บหน้าอกนี่สาวบุปผาก็เคยเป็นเนาะ ตอนนั้นก็ไปกวดก็เพิ่นว่า อ่า แป้งนมอิหยังแตกเนาะพี่น้องเนาะ แป้งนมแบบมันอักเสบอิหยังประมาณนี้นะ แล้วก็มันก็ อัน ตอนนี้น่ะมันก็เป็นแบบตอนนั้นเนาะ แต่ว่าเรายังบ่ได้ไปกวด กราบสบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาว เชโน สองสาวลาว เชโน แต่ว่ามีคนเดียวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตใส่หมวกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวแรงเนาะทางฝั่งลาวพี่น้อง หนาวอีหลีพี่น้อง กลางคืนแรงหนาว หนาวแบบเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย เหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยอะ สาวบุปผานะตุ้มผ้าห่มสามผืนก็เกือบเอาบ่อยู่พี่น้อง หน้าหนาวปีนี้ผู้ใดบ่อาบน้ำสารภาพมาดีดี <laughs> ก็จั่งใดเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวก้าวเข้ามาแล้วเนาะ จั่งใดก็ฝากความคิดฮอดคิดถึง ฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปยังพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็น อ่า พี่น้องทาง เอฟ ซี ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ซึ่งมื้อนี้เนาะ สาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป อ่า แจ้งข่าวเนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวดีพี่น้อง เพราะว่าสาวบุปผาอาการดีขึ้นเนาะ หลังจากที่ไปฉีดยาสักยา กินยามาหลายมื้อเนาะ อ่า ก็เป็นเวลาสิบปลายกว่ามื้อหลังจากที่สาวบุปผากลับมาแต่ไทยเนาะ สาวบุปผาก็ไปหาหมอทางฝั่งลาวตลอดเลย ตลอดสิบมื้อที่ผ่านมาเนาะ ก็มาฮอดมื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นพี่น้อง แต่ว่า อ่า สาวบุปผาก็ยัง อ่า บ่ได้ไปกวด กวดเพิ่มเนาะ เพราะว่าสาวบุปผาเป็น อ่า รังไข่มี แบบเป็นถุงน้ำในรังไข่หั้นนะพี่น้อง สาวบุปผาก็กินยามาห้ามื้อ ก็สิไปกวดคืนมื้อนี้แหละพี่น้อง แล้วก็โรคใหม่ก็มาอีกโรคหนึ่งพี่น้องเอ้ย สาวบุปผาน่ะหนาวแล้วสาวบุปผานุ่งเสื้อซ้อนกันหลายโตหั้นนะพี่น้อง นุ่งเสื้อซ้อนกันหลายโตเนาะ มื้อนั้นคือสิแม่นนุ่งเสื้อสามโตนอนพี่น้องเอ้ย สาวบุปผาเป็นคนแพ้ทุกอย่างพี่น้อง นอนเพิ่นว่าเว้าขออนุญาตนำพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเนาะ มัน อ่า อาจสิบ่สุภาพหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวบุปผาน่ะเจ็บ เจ็บหน้าเอิกนี่นะพี่น้องเอ้ย มันเจ็บเนาะ มันแบบเวลาเรานอนแล้วเสื้อมันน่าจะแบบมันรัดนะพี่น้อง เวลาเราติงไปติงมาแล้วมันรู้สึกเจ็บเนาะ เพราะว่า อ่า โรคเจ็บหน้าอกนี่สาวบุปผาก็เคยเป็นเนาะ ตอนนั้นก็ไปกวดก็เพิ่นว่า อ่า แป้งนมอิหยังแตกเนาะพี่น้องเนาะ แป้งนมแบบมันอักเสบอิหยังประมาณนี้นะ แล้วก็มันก็ อัน ตอนนี้น่ะมันก็เป็นแบบตอนนั้นเนาะ แต่ว่าเรายังบ่ได้ไปกวดพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่เจ็บแรงปานใดเนาะ มันเจ็บป๊าบป๊าบป๊าบเวลาเราติงอิหยังมันก็เจ็บเนาะพี่น้อง ฮ้าย พี่น้องเอ้ย โรคหลายกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง แต่ว่าโดยรวมก็แม่นพอกลับมาเฮ็ด YouTube ได้แล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้สาวบุปผาก็ประมาณตอนแลงนี่สาวบุปผาก็จะอาจจะ อ่า ลงคลิป อ่า reaction แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวบุปผาด้วยเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านนะ สาวบุปผาก็มีความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องหลายพี่น้อง แต่ว่า อ่า ด้วยอาการป่วยที่เราเป็นเนาะ เราก็บ่สามารถเฮ็ดคลิปได้หั้นนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้องขออภัยนำหลายๆเนาะที่ อ่า บางคลิปสาวบุปผาก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวบุปผาเป็นโรคเกี่ยวกับสมองด้วยพี่น้อง เวลามันจึ้งหลาย เวลามันคิดหลายอิหยังนี่มันจะปวดเลยพี่น้องเอ้ย มันจะปวดหัวเนาะ เราก็ต้องได้หยุดก่อนนะพี่น้องแบบนี้เนาะ ก็จั่งใดก็ผู้ป่วยเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าสิบ่เฮ็ดผัดบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปก็ญ้อนว่าเหตุผลก็คืออยากได้เงินมาจุนเจือครอบครัว ได้เงินมารักษาตนเองเนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะที่ส่งมาให้สาวบุปผาเนาะ อ่า แบบว่าให้กำลังใจตลอดเลยพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น พี เอฟ ซี ทางแบบ YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะ เพิ่นส่งกำลังใจมาให้สาวบุปผา สาวบุปผาก็ดีใจดีใจพี่น้องที่ อ่า พี่ๆ เอฟ ซี มีความเป็นห่วงเป็นใยสาวบุปผาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจหลายก็มีแรงใจมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้นะสาวบุปผาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ อ่า รอติดตามรับชมคลิป อ่า reaction สาวบุปผา สาวบุปผาลงจะลงประมาณตอนบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ อ่า จั่งใดก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจสาวบุปผาแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเนาะ และขอกล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย